มา กระเป๋าเงินไว้เอามา คือบ่เอาก็ได้เนาะ
อืม
สบายดีสบายดีกันเมื่อทุกคนเด้อตอนนี้ก็มาพบกับน้องลี่มาพบกับซองของ LySaoLao ล้องชานอีกแล้วเนาะทุกคน ซึ่งในคลิปนี้กะดังที่เห็นอยู่ในปกคลิปหั่นแหละเนาะซึ่งมีผู้ใหญ่ใจดีทางฝั่งไทยเพิ่นได้ สนับสนุนน้องลี่เนาะเพิ่นได้ส่งเงินมาให้น้องลี่เป็นจำนวนเงิน 1,500 บาทเนาะทุกคน เป็นเงินลาวกะ500,000 กีบเนาะซึ่งช่วงนี้เงินบาทมันสูงเนาะมันแข็งค่าแล้วมันก็เลยว่าเป็นเงินลาวได้หลายเนาะถือว่าได้หลายแล้วเนาะแม่เนาะ
เออ
กะละน้องลี่ก็ได้ไปเอากับแม่บางแล้วเนาะได้ไปเอาอยู่บ่อนโอนเงิน บ่อนเพิ่นรับเงินฝากเงินมาแต่ไทยเนาะเพราะบ่อนเพิ่นอันเอาเงินสิ <laughs> รับเงินมาแต่ไทย
เพิ่น อืม
เฮาได้ไปเอามาแล้วเนาะ
โอนเงินด่วน
นั่นแหละเฮาก็ได้ไปเอามาแล้วเนาะได้เป็นเงิน500,000 กีบเนาะแล้วเพิ่นหันฝากมาให้น้องลี่ว่าอันเอาไว้เนาะเอาให้น้องลี่ไว้ไปอันจ่ายค่าโรงเรียนเนาะเพราะว่าอีก จากน้อยน้องลี่ได้เซ็งแล้วเนาะแต่ว่าน้องลี่ก็ได้แบ่งจำนวนนึงเนาะไว้ไปค่าอันจ่ายค่าโรงเรียนแล้วก็เอาไว้อัน ไว้เป็นค่าเดินทางเนาะเพราะว่าน้องลี่ก็มีแผนอยากเดินทางไปถ่ายคลิปอยู่เนาะแล้วเราก็เลยว่าแบ่งอีกส่วนหนึงเนาะมาซื้อเครื่องนี้เนาะนั่นที่ทุกคนเห็นอยู่ในนี้แหละเนาะเราก็ได้แบ่งเงินจำนวนนั้นมาซื้อเครื่องเพื่อที่ไปเฮ็ดบุญมื้ออื่นเนาะเราซื้อเครื่องมาไว้ไปป้อนบาตรเนาะเพราะว่ามื้ออื่นนี้เป็นอันบุญเข้าพรรษาเนาะทุกคนเป็นบุญเข้าพรรษาเนาะ เราซื้อนี่เมื่อประมาณเท่าใดนี่แม่300,000 ปลายเนาะ
อืม
ประมาณ300,000 ปลายนี่แหละเนาะทุกคนเบิ่งเดี๋ยวเราสิมารีวิวเบิ่งมีอันเดียวเด้ อันนี้หอมเนาะหอมเราเอาไว้ใส่อัน เด้อใส่ข้าวต้มหมู เนาะ อันนี้ก็เป็นซีนหมูเนาะซีนหมูจากตลาดเลยเนาะโล
50
50,000 กีบ แล้วก็แอปเปิลเอาไว้ไปใส่บาตรเนาะ อันนี้ก็มะเงาะ
เจ้าเงาะ
โลนึงเนาะเอาไว้ไปใส่บาตรมื้ออื่นเนาะอันที่น้องลี่ซื้อมานี่แม่นอันซื้อบ่แม่นเอามาให้แต่น้องลี่กับแม่บางเนาะซื้อมาเพื่อเอื้อยเพื่ออายหลายๆคนเนาะที่อันจะไปป้อนบาตรนำกันมื้ออื่นเนาะเพราะว่าครอบครัวน้องลี่เป็นครอบครัวค่อนข้างใหญ่แล้วก็เลยว่าได้ซื้อหลายหน่อยนึงเนาะทุกคน
อืม
แล้วก็ แฟบ สามแจ่ว <laughs> สามแจวน้องลี่ใส่มักใส่แต่แฟบอันนี้เนาะเพราะว่ามันอันซักเครื่องขาวนี่มันสะอาดดีเนาะทุกคนน้องลี่มักใส่อันนี้ อันนี้ก็จักลืมราคาแล้วเนาะอันนี้ถุงนึงเนาะ แกะไปทีละอันเนาะทุกคน คือตอนแรกน้องลี่หันถ่ายคลิปไปเอาเงินเนาะถ่ายคลิปไปเอาเงินแต่ว่าไปแล้วฝนตกฟ้าห้องเด้เนาะเราบ่ได้ถ่ายแล้วก็กลับมาถ่ายอยู่เฮือนเนาะอันนี้ถุงยางไว้ให้แม่บางใส่อัน ข้าวใส่ของกินไปตักไปใส่บาตร ทุกๆมื้อ แล้วก็อันนี้แม่นหัวหอมบัวเนาะหัวผักบัวเอามาใส่อันข้าวต้มหมู ลายเหี่ยวแห้งเนาะทุกคน พริกไทยใส่ข้าวต้มหมู พริกไทยป่นใส่ข้าวต้มหมู ไข่เม็ดใส่ข้าวต้มหมู แล้วก็หมู อันนี้แม่นอันหมูสดเนาะ ซีนหมูสด เอานี่แม่นเอามาแต่เวียงจันทน์เนาะเพิ่นได้เอามาขายแล้วเนาะอยู่โรงสารมีขายแบบนี้แล้วเด้ออันนี้เราเอามา ปิ้งกิน แม่บางยากเนาะ แล้วก็ขนม ฟันโอ นะฟันโอเราเอาไว้มาใส่บาตรเนาะ แล้วก็เอาไว้ให้หลานละหลานกินบอลลี่ปานดาวกินได้เนาะซื้อมา2ถุงเนาะแล้วก็ซื้ออัน เฮลลี่เนาะอันนี้กับอันนี้เนาะ ขนมซื้อ2ถุงเนาะ มันได้หลายอยู่เนาะแต่ว่า บะอันพระอยู่วัดเก่าลงลี่กะบ่ได้หลายเนาะส่วนหลายก็มีแต่อันไอ้จัวน้อยนะแม่เนาะจัวน้อย
ก็หลายคือกันแหน่บาทเพิ่นก็ตั้ง
เนาะ
อืม
หลายว่ะ10 ปลาย ป้าบาท10 ปลายบาทเนาะทุกคนขนมซำนี้ก็น่าจะพอเนาะเพราะว่าเราเฮ็ดข้าวต้มแด้ แล้วก็ อันนี้เริ่มเป็นเครื่องใส่แล้ว <laughs> ซื้อเครื่องใส่มาใส่ได้เนาะทุกคนเครื่องใส่ในเฮือนเลยเนาะ แล้วก็ สไลด์เนาะไลปันเอฟ เห็นว่าไลปันเอฟเนาะน้องครอบครัวน้องลี่ใส่แต่อันนี้ แล้วก็
อ๋ออันนี้ <laughs> บ่เป็นตาละติ
อันนี้อย่าสูบพอคดเนาะเหมือนให้เบิ้ง อย่าสูบพอคดพอคดสูบยา ตุดนึ่งเนาะซื้อมาให้พอคดเพราะว่าพอคดมักใส่ไปซื้อยามกลางคืน <laughs> แล้วก็ น้ำตาลเนาะน้ำตาลเอามาเฮ็ดอัน ข้าวต้มหมู ข้าวต้มหมูอยู่ไทยบ่ฮู้เอิ้นเดี๋ยวเนาะข้าวต้มหมูเนาะเหลือแล้วเราก็เอาไว้กินเลย ยาสีฟันดอกบัวคู่
<laughs>
<laughs> เนาะ อันนี้ก็ใกล้สิเบิดแล้วเราก็เลยซื้อมาไว้มานั่นแด้ แล้วก็ กะทิตาซาวเกาะอันนี้ก็เอามาใส่ข้าวต้มแล้วก็ ข้าวต้มเนาะอันนี้ใส่ข้าวต้มแล้วก็นี่เนาะเฮาสิเอ็ดอัน ขนมได้เนาะเฮาใส่แป้ง
เจ้า
แป้งข้าวเจ้าเนาะอันนี้เป็นแป้งข้าวเจ้า เอาไว้เฮ็ดขนมนี่
ข้าวเหนียวตัวเนี้ย
แป้งข้าวเหนียวเนาะจะผ่าว่าข้าวเจ้า
<laughs> น่าจะผลิตมาจากเมืองไทยอันนี้
อันนี้เนาะแป้งข้าวเจ้าแป้งข้าวเหนียวแล้วก็แป้งข้าวเจ้าเนาะอันนี้แป้งข้าวเหนียวแป้งข้าวเจ้าแล้วก็กะทิเอามาไว้เฮ็ดใส่น้ำกันเลยเนาะเอ็ดอันนี้อยู่ไทยบ่ฮู้ว่าเพิ่นเอิ้นหรือแบบบ่แบบอันขนมเฮาเอ็ดหั้นนะ
อืม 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 เฮ็ด เอ้าเพิ่นก็ จักแล
อันนี้ใส่เฮ็ดข้าวเปียกได้เนาะเพราะว่าอยู่ลองสานนี่เพิ่นเอาแป้งอันนี้เฮ็ดข้าวเปียกเลยเนาะแม่เนาะขายตอนเช้าทงซอง
บ่ได้ฮู้ อืม อืม
3,000 5,000 เนาะก็ประมาณนี้เนาะเครื่องที่น้องลี่ซื้อมาเป็นเครื่องเฮ็ดบุญแด้แล้วก็ เครื่องใช้ชีวิตประจำวันแด้เนาะตัวอย่างเช่นกาแฟบ ยาสีฟันสไลด์เนี่ยเนาะ กาน้องลี่ก็ขอขอบใจขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทางฝั่งไทยหลายๆเด้อที่ฝากเงินมาให้น้องลี่เนาะซึ่งน้องลี่ก็แบ่งเอามาเฮ็ดบุญได้เนาะก็ขอให้ส่วนบุญส่วนกุศลครั้งนี้ก็ ขอให้แบบเพิ่นรอดปลอดภัยจากพยาธิโควิดเนาะเพราะว่าช่วงนี้อันทางฝั่งไทยนะ โควิดค่อนข้างว่าระบาดหนักแฮงเลยเนาะตามที่เห็นอยู่ในโทรทัศน์เห็นอยู่ในข้อมูลอินเทอร์เน็ตต่างๆเนาะแบบเห็นแล้วก็หดหู่ใจนำเนาะเพราะว่าอยู่ทางฝั่งไทยก็แบบซักวัคซีนก็แบบอันยังบ่ทั่วถึงปานใดเนาะแล้วก็ ก็แบบคนติดกะมือละจนว่า 9,000 10,000 เนาะต่อมือแล้วก็เสียชีวิตเด้เนาะก็แบบค่อนข้างว่าติดหลายแห่งเลยเนาะก็ขอเป็นกำลังใจให้ทางฝั่งไทยเนาะให้หลุดพ้นพยาธิโควิดไปช่วงนี้ ไปนำกันเนาะเพราะว่ามันก็แบบเป็นมาได้ตั้งแต่ 2019 เนาะจนตอนนี้ 2021 ละจนใกล้จะหมด 2021 อีกเทื่อนึงแล้วเนาะแบบมันก็เป็นเวลายืดยาวหลายเนาะเกี่ยวกับพยาธิโควิดนี่นะมันก็แบบ เฮาก็บ่ฮู้เทื่อเนาะว่าปีเดอซีอัน หมดเนาะเพราะว่าพยาธิอันนี้มันติดต่อกันง่ายเลยเนาะสมมุตินั่งลมกันอยู่นี่ก็ติดเลย แล้วเฮาก็บ่สามารถฮู้ได้อีกเนาะว่าติดตอนเด้อเนาะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนเด้อที่ได้เข้ามาเบิ่งคลิปนี้ก็ขอให้ถ้าใครได้เข้ามาเบิ่งคลิปนี้ก็ขอให้หลุดพ้นจากพยาธิโควิดเด้อให้พรเพิ่นได้แม่
อันนี้ก็คือกันเนาะ <laughs> แม่ก็ขอให้เพิ่นนั่น พ้นจากพยาธิโควิดหลายๆเนาะแต่ละผู้ละคนที่ว่าอยู่ในประเทศไทยว่า บ่ว่าประเทศไทยประเทศ
แล้วก็ประเทศอื่นๆเด้
ลาวแล้วก็ประเทศอื่นๆก็คือกันเด้อขอให้ หลุดพ้นจากพยาธิโควิดแล้วก็พยาธิอื่นๆอีกเนาะให้มีแต่ความปลอดภัยแล้วก็โชคดีไปนำกันที่ว่าสนับสนุนแล้วก็ผู้ที่ทำบุญทำทานในมื้ออื่นก็ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญเด้อ
แม่นเนาะอยู่ทางฝั่งไทยก็มีว่าแม่เข้าพรรษา
โอ้ก็มีเพิ่นก็แฮ่งเฮ็ดเทียนเข้าพรรษาแฮ่ง
เออ
หลายแล้วก็แฮ่งหรูหรางามที่สุดเบิ่งคือโทรทัศน์เห็นบ่
เออฮีตของแบบทางฝั่งลาวกับทางฝั่งไทยค่อนข้างว่าคล้ายคือกันเนาะ
อืม อืม
แต่บ่ฮู้ว่าอยู่ทางพุ่นแบบเพิ่นสิจัดเป็นงานใส่บาตรคืออยู่พีบ่เนาะเพราะว่าอยู่พุ่นหันแบบค่อนข้างว่าติดแฮงเลยเนาะระบาดหนักทางอยู่ทางเวียงจันทน์เพิ่นก็บ่ได้เฮ็ดเนาะเพราะว่าเพิ่นล็อกดาวน์มีแต่ทางอยู่ชนบทเฮาความเสี่ยงมันน้อยเนาะแล้วก็อีกอย่างก็แข่งที่น้องลี่อยู่นี่แม่นอันยังบ่ทันมีคนติดเชื้อเนาะแล้วก็แบบความเสี่ยงน้อยสุดเนาะที่สิติดเนาะแล้วเพิ่นก็เลยว่าอนุญาตทางเมืองเพิ่นอนุญาตให้เฮ็ดเนาะแล้วเฮาก็ได้ไปเฮ็ดเนาะซึ่งแบบพวกเฮานี่อยู่แบบบ้านก็ห่างกันนะแบบบ่ค่อยได้ อัน แออัดปานใดเนาะแม่เนาะ
อืม
แล้วมันก็เลยว่าแบบบ่ค่อยได้ติดแล้วก็ความเสี่ยงน้อย
แถวนอกอืม
อยู่บ้านนอกเพเนาะอยู่แต่ในป่าในภูดังที่ทุกคนเห็นอยู่ในคลิปหั้นแหละเนาะไปใส่ก็บ่ท่าใส่แมสก็ได้เนาะเพราะว่ามันก็บ่ได้แออัดก็ประมาณนี้เนาะน้องลี่ก็ขอขอบคุณอีกเทื่อนึงเด้อที่ส่งเงินมาสนับสนุนเกี่ยวกับการเฮ็ดคลิปของน้องลี่เนาะเพิ่นก็ว่าเอาไป
อืม
ใส่น้ำมันรถไปถ่ายคลิปซื้อนั่นซื้อนี่มาสู่ครอบครัวกินเนาะน้องลี่ก็ได้ซื้ออันนี้แหละเนาะแบบเครื่องมาใส่ตามเหือนตามศาลนี่แหละเนาะเพราะว่ามันจำเป็นเนาะสำหรับเรื่องกินหันแม่นเฮากะโดนๆได้เฮ็ดกินเนาะแม่เนาะแบบแม่บางกับพ่อโคตรก็บ่ค่อยมักเนาะเรื่องเกี่ยวกับการอันเฮ็ดจุ่มจีนบ่ซีนดาดบ่ซีนบ่ค่อยมักเนาะส่วนหลายก็มีแต่ซื้อปูซื้อปลามากินแล้วก็แล้วเนาะแม่เนาะ
อืม อืม
แบบกินเช้ากินแลงแล้วก็แล้วสินะน้องลี่ก็ประมาณนั้นถ้าเอื้อยมากะ เอื้อมีแต่น้องลี่เด้หมดเฮือนก็มีแต่น้องลี่กินผู้เดียวถ้าเอื้อยมาก็จังเฮ็ดแล้วก็เอิ้นน้องนิ่งน้องแพนเค้กแล้วก็เอื้อยอ้ายหลายๆคนมากินนำกันเนาะบางเทื่อก็บ่ได้ถ่ายคลิปเนาะ ส่วนน้อยดอกที่เฮาเฮ็ดกินแล้วเฮาสิถ่ายคลิปนำแม่เนาะแบบ
อืม
ครอบครัวเฮาวุ่นวายโพดหั้นนะแบบบ่แม่นวุ่นวายเนาะมันหลายคนแล้วก็ ย้านแบบมัน <laughs> ย้านแบบติดลิขสิทธิ์แด่เนาะเพราะว่าเด็กน้อยอันหลานน้องลี่หั้นค่อนข้างหลายเนาะเกิดใหม่ก็มีเนาะแล้วเราก็เลยว่าเฮ็ดคลิปอันเฉพาะส่วนหนึ่งเนาะแล้วก็ส่วนหนึ่งก็เป็นเวลาส่วนตัวเฮ็ดกินกับครอบครัวแล้วก็แล้วเนาะโอเคเดี๋ยวคลิปนี้น้องลี่จะขอตัวลาไปก่อนเด้อถ้าใครมักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของ LySaoLao ล้องชานเด้อแล้วก็อย่าลืมไปกดติดตามช่องน้องรจนาล้องชานนี่เนาะแม่เนาะใกล้จะฮอด
อืม
5,000 ซับแล้วนะทุกคนโอเคบ๊ายบาย